สวัสดีครับ ผมฟิล์มรัฐภูมิครับ วันนี้พวกเราศิลปิน RS แล้วก็ดารามารวมตัวกันเพื่อถ่ายทำ music วิดีโอเพลง รักพ่อไม่มีวันพอเพียงครับ ในวันนี้เนี่ยทุกๆคนก็มาด้วยความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ได้ร้องเพลง ที่จะส่งเพลงเพลงนี้ส่งตรงไปถึงคนไทยทั้งประเทศ ในเนื้อเพลงนั้นก็จะเล่าถึงเรื่องราวของพระมหากษัตริย์หนึ่งเดียวในโลกของเรา ที่ทรงงานหนักทำงานมาตลอด สิ่งที่พระองค์ท่านทำก็ทำงานเพื่อคนไทยทั้งประเทศ และคำสอนต่างๆ ที่พระองค์ท่านสอนพวกเรามาอยู่ในเนื้อเพลงหมดเลยครับยังไงคอยติดตามเพลงเพลงนี้นะครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจอย่างมากนะครับที่ในชีวิตหนึ่งนะครับผมได้ทำสิ่งดีๆอะไรบางอย่างให้กับพ่อนะครับจะเป็นที่จดจำและเป็นที่ภาคภูมิใจของผมไปตลอดชีวิตครับผม
รู้สึกภูมิใจมากนะครับ เพราะว่าวันนี้ได้มาเจอเพื่อนๆพี่น้องพวกเราชาว RS นะครับ เราก็เป็นเหมือนตัวแทน
ค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำเพื่อพ่อหลวงของเรา
ครับ ก็มาร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็มาถ่าย MV รักพ่อไม่มีวันพอเพียงค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆเอ่อใน RS นะคะ
นี่ก็ครั้งแรกนะคะที่เรามาร่วมงานกับพี่ๆทุกคน
วันนี้จี้ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาถ่าย MV แล้วก็ร่วมร้องเพลงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามเพลงนี้ด้วยนะคะ เพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียงค่ะ
แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับเลือกมาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในการมาร่วมถ่ายทอดความรู้สึกที่เรามีต่อพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าในบทเพลงนะครับรักพ่อไม่มีวันพอเพียงนะครับวันนี้เรามาถ่าย MV กันก็ได้เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วต้องบอกว่า โดยส่วนตัวแล้วนะแจ็คว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายดีมากๆ เป็นเพลงที่บ่งบอกถึงพระราชกรณียกิจของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรารวมถึงความรู้สึกที่คนไทยประชาชนคนไทยมีต่อท่านนะครับ เพลงเพลงนี้ดีดีมากๆจริงๆ ด้วยเนื้อหาด้วยทำท่วงทำนองต่างๆ เป็นเป็นเพลงที่เข้าใจง่ายมีคำราชาศัพท์น้อยแจ็คว่าเหมาะกับทุกๆคนนะครับแจ็คว่าทุกคนอย่างที่บอกมีพ่อหลวงอยู่ในใจอยู่แล้ว ยิ่งได้ฟังเพลงนี้ยิ่งเป็นการย้ำเตือนถึงสิ่งที่สิ่งที่ท่านได้ทำเพื่อเราสิ่งที่เราความรู้สึกของเราที่มีต่อท่านนะครับยังไงก็ฝากติดตาม MV รวมถึงเพลงเพลงนี้ด้วยรักพ่อไม่มีวันพอเพียงครับ